โอเคนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นะรายชื่อตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับ อ่านรายละเอียดดีๆก่อนทักไลน์มานะนะครับเพื่อนๆนะ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ สมาชิกของเราตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ท่านแล้วนะครับ รวมกับผมเป็น ยี่สิบห้า นะ อ่านรายละเอียดดีๆก่อนทักไลน์มานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ นะ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทดสอบกดขวด job นะครับ เนี่ยครับ ขวด job นี้เลย เนี่ย เห็นละ นี่เลยนะครับ นี่ขวด job นี่นะครับ ขวดละห้าเหรียญแมวนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้ job เจ็ดสิบสามเนี่ยไปแปดสิบอ่ะมันใช้กี่ขวดนะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราลุยกันเลยนะครับ ผมมีทั้งหมด นี่เลยนะครับ สองร้อยสามสิบ ขวดนะครับ ถ้าตีเป็นแมวก็ประมาณพันกว่าแมวนะครับ พันกว่าแมวก็ประมาณ เย็ดเคสามพันกว่าบาทนะครับ ถ้าตีเป็นเงินสดนะครับ สามพัน กว่าเลย ผมมีวิธีนะครับที่จะทำให้มันน้อยกว่านั้นนะครับ นี่นะครับ เข้ามาตรงตัวผู้ช่วยนี่นะครับ ก็กดข้างล่างนี่นะครับ เห็นไหม แล้วก็ไปซื้อคาฟ้ามาแถวแถวสองนะครับ ย้ำนะครับ แถวสอง ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะ ก็จะได้ประมาณ สองร้อย กว่าแมว สองร้อย กว่าเหรียญนะครับ ก็มาแลกอันนี้เห็นไหมครับ อ่า ผมก็แลกอันนี้แหละครับ นะ ประหยัดเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็ลองมากดด้วยนะครับ ดูนะครับว่าจ้างบินกับกดอันเนี้ย อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะครับเพื่อนๆนะ สมมุติใครไม่มีคาฟ้าอย่างเงี้ยก็ต้องไปเติมนะครับ โคตรแพงนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับ ผมก็จะมาทดสอบนะครับว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะ โอเคครับ ผมก็อยากจะบันทึก damage ตอนคลาสสามผมไว้นะครับ เพื่อแบบกดทีเดียวขึ้นคลาสสี่แล้วผมจะไม่ได้ทำ เดี๋ยวผมจะไม่ได้ไอ้บันทึก damage นะ โอเค ผมจะเก็บเป็นความทรงจำผมซะก่อนนะครับว่าคลาสสามอะสูงสุด damage ผมได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆลองเดานะครับว่าผมได้เท่าไหร่ ผมจะกินเป็นอาหารเพนนะครับ แล้วก็ strength นะครับ อ่า ผมจะกินแบบ full buff เลยง่ายๆนะครับ แล้วก็กินหิน เอ ที เค สี่ร้อย แล้วก็กินไฟ damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆลองเดานะครับว่าเท่าไหร่นะครับ นะ มันจะถึง ยี่สิบ เอ็ม หรือเปล่านะครับ ไป ลุยกันเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆลองดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมซูมออกก่อน จะได้เห็นแบบ ระเบิด บึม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  ห้าสิบสาม เอ็ม เฮ้ย โคตรโหด เย็ดเค ห้าสิบสาม เอ็ม เลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย ผมไม่ได้วัดนาน ผมวัดตั้งแต่ตอน ยี่สิบหก เอ็ม อ่ะ กระโดดมา ห้าสิบสาม แล้วครับ ดูของครับ ของมันบ้านเลย ไม่มีบวกสิบเอ็ดนะครับ มีแค่บวกสิบลงมานะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เจาะรูนะครับ เฮ้ย เอาเรื่องครับ เยสเค เดี๋ยวผมจะเปิดสมุดให้ดูนะครับ เดี๋ยวหาว่า เฮ้ยพี่สมุด เอ ที เค สองพัน นะครับ นี่ เอ ที เค เจ็ดร้อย โคตรน่ารักอะครับ เอ ที เค ผมอะเลือดหมื่นเดียวนะครับ แฟร์เจ็ดนะครับ อันนี้แฟร์นี้ สุ่มแบบได้เลยนะครับ ผมจะได้อีกแฟร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าผมเก็บ job วาตารุคาสี่อะครับ เฮ้ย ผมตกใจมากเลยนะครับ ทำไม damage มันขนาดเนี้ย ห้าสิบสาม เอ็ม เลยเหรอ สับเท่าไหร่เนี่ย สับ สามสิบเก้า เอ็ม นะครับ เฮ้ย แรงจัดนะครับ ผมนี่ตกใจเลยนะครับเพื่อนๆนะ แต่ความตกใจก็ต้องพักไว้ก่อนนะครับ ไป เราไปกดนะครับ ผมจะไปกดเมืองต้นไม้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยว เกี่ยวไหมว่าถ้าเราใส่พวก job พวกอะไรเนี่ยครับ มันจะเพิ่มไปอีกไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมจะจัดเต็มเลยครับ <laughs> ผมจะใส่เซต เซตฟาร์มผมนะ เนี่ยผมจะใส่เซตฟาร์มผมนะครับ ไม่รู้ว่ามันเพิ่มไหมนะครับ ไม่เป็นไรนะ แล้วมันก็มี skill อันนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มให้ผมหรือเปล่าเนี่ย skill เนี่ย Job อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะไปเมืองต้นไม้นะครับ อ่า ไปเมืองต้นไม้เลยนะครับ ไปกดหน้าต้นไม้เลยนะครับ ให้โลกรู้เลยนะครับ ผมยังตกใจกับ damage ผมอยู่นะ ห้าสิบสาม เอ็ม เย็ดเค สมุดแค่นี้ ห้าสิบสาม เอ็ม นะครับเพื่อนๆ เฮ้ย ผมใกล้จะเหยียบ ร้อย เอ็ม แล้วนะเนี่ย ขึ้นคลาสสี่อาจจะได้เห็น ร้อย เอ็ม อะครับ โอ้โห สุดจัดนะครับ มา เรามากดกันเลยนะครับ ตื่นเต้นอะ มันสองร้อยขวดเลยนะเพื่อนๆ <laughs> มันสองร้อยขวด ผมลองกดสักขวดหนึ่งก่อนมันจะขึ้นมาเยอะไหม เฮ้ย ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ อ่า ผมซัดเลยนะครับ ทีละสิบนะ แล้วผมกดทีละขวดดีกว่าวะ จะได้ลุ้นนะครับ อ่า เฮ้ย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ไวอยู่นะครับ ไวอยู่นะครับ ไปแล้วครับ จ็อบหนึ่งไปแล้วนะครับ เฮ้ย เจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ โอ้โห ผมตกใจอะ ไปครับ เฮ้ย ทำไมมันวืบไวจังอะ โอ้โห เฮ้ย มันจะหมดแล้ว อือหือ เจ็ดสิบห้าครับเพื่อนๆ โอ้โห ผมว่าไม่ได้ได้อะครับ เพราะว่าน่าจะได้สามจ็อบอะเต็มที่ เฮ้ย หมดครับ อีหยังวะ เจ็ดสิบเจ็ด โอ้โห เจ็ดสิบหกอีก ไม่ถึงเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ โอ้โห เพื่อนๆลองดูนะครับ ลองคิดดูนะครับว่ามันคุ้มไหมนะครับ ได้มาเจ็ดสิบเจ็ดนะ โอ้โห เย็ดเค <laughs> โอ้โห กับเงิน สามพัน นะครับเพื่อนๆ มันคุ้มไหมเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดลบสามก็เป็น สี่เวล สี่เวลต่อสองร้อยขวดนะครับ ทำเป็นเล่นนะครับเนี่ย สี่เวลต่อ สี่เวลต่อสองร้อยสามสิบขวด หมด จบครับ โอ้โห ถ้าเอาไปจ้างบินนี่ผมบอกเลยว่า ได้เป็น ผมว่าเอาถ้าเอาไปจ้างบินเงิน สามพัน เนี่ย ผมว่าน่าจะได้ สองถึงสาม ตัวละครนะคลาสสี่อ่ะ อันนี้ยังไม่ถึงคลาสสี่เลยนะครับ ได้มาสามจ็อบ วาซาน งงเลยครับ โอ้โห อุตส่าห์ผมบันทึก damage ไว้แล้ว เย็ดเคว่าจะไปคลาสสี่ <laughs> โอ้โห ผมต้องมานั่งฟาร์มอีกสาม job ครับ โอ้โห อุตส่าห์ผมบันทึกไอ้ damage ไว้แล้วนะเนี่ย มาทำเส้นผมเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆคิดดูครับ ผม stun เลยครับ อันนี้อีกสิบแปดขวดนะ กดให้หมดนะครับ กดให้หมดนะ โอ้โห ผม stun เลยครับ เจอดอกนี้เข้าไปนะครับ เงิน สามพัน นะครับเพื่อนๆ ได้มาสาม job มันคุ้มไหมเนี่ย เพื่อนลองคิดดูนะครับ แต่ทำไมผมเห็นในคลิป มันกด สี่ร้อย ขวด ทำไมมันจบคลาสสี่เลยอ่ะ ผมงงมากเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้สาม job เลย ผมยังไม่ได้สี่ job เลยอ่ะ ถ้าได้สัก ถ้าได้ ถ้าได้สักเจ็ด job อ่ะ ผมจะดี ผมจะสุดมากเลยนะครับ อันนี้ได้สี่ job ไพ่วาซาน ผมนี่งงเลยนะครับ พวกบีเซิร์ฟ เซิร์ฟจีนเขากดอ่ะ ประมาณห้าหกร้อยขวด ทำไมเขาขึ้นคลาสสี่เลยอ่ะ เขากดท่าไหนอ่ะ เขากดยังไงอ่ะ ผมอยากรู้มากเลยนะครับ ทำไมผมกดได้น้อยจังอ่ะ <laughs> ได้สี่ job สองร้อยสามสิบขวด โอ้โห สุดครับ นะ หัวอุ่นๆเลยนะครับ อย่าหาทำนะครับ อันนี้คือผมบอก บอกเลยนะครับ ว่าอย่าหาทำนะ มันไม่คุ้มครับ มันไม่คุ้มหรอกผมว่า จ้างบินดีกว่าครับ ชั่วโมงละ สี่สิบบาทนะครับ นะ ลิงก์ ลิงก์ใต้คลิปเนี่ยครับ ชั่วโมงละสี่สิบบาทเนี่ย เดี๋ยวผมพา พาบินนะครับ ไวมากนะครับนะ ขายของเก่งนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ขายของเก่งนะครับ <laughs> นะส่วนใครที่อยากไอ้ฟาร์ม job นะครับ raid รับดึงขยะด้วยนะครับไอ้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับนะ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาลองทำ ฝังไอ้อาวุธนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมผมเก็บได้หนึ่งร้อยแล้วนะครับ นะ คลิปหน้าเจอกันนะครับเพื่อนๆว่าฝังอาวุธอะไรดีนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเอาอาวุธชิ้นไหนดีนะครับเพิ่มอะไรบ้างนะครับ นะ เอาผมจะหาเอาแบบที่คุ้มที่สุดนะครับแล้วใช้ได้ทุกอาชีพนะครับเพื่อนๆทุกอาชีพเลย อันไหนคุ้มที่สุดนะเดี๋ยวผมไปนอนคิดก่อนนะครับคืนนี้ นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ งงเลยผมบ๊ายบายครับ